สอนเล่นคอมโบครบทุกท่าของ Liliana mage ระดับ S มีอะไรบ้างมาดูกันครับ ขอเริ่มจากคอมโบ burst damage ร่างจิ้งจอกร่วมกับ flicker แบบนี้ครับ เริ่มจากกด skill 2พุ่งให้โดนศัตรู กด skill 1สะบัด กดโจมตีปกติ กด skill 2ชาร์จบอลเวทพร้อมกับ flicker เข้าหาศัตรู กด ultimate skill กลับร่างและกด skill 2กับ skill 1เพื่อปิด damage ครับ ขอไปต่อคอมโบร่างจิ้งจอกข่วน2รอบต่อเนื่องแบบนี้ครับ มาดูกันอีกรอบครับ เริ่มจากกด skill 1สะบัดหางใส่อากาศและรอ cooldown ครับ กด skill 2พุ่งหาศัตรู กดโจมตีปกติ กด skill 1สะบัดหาง กดโจมตีปกติ กด ultimate skill กลับร่าง และกด skill 2กับ skill 1เพื่อปิด damage ครับ ขอไปต่อคอมโบพื้นฐานรูปแบบร่างมนุษย์ เริ่มจากกด skill 2กับ skill 1ใส่ศัตรู กด ultimate skill แปลงร่าง กด skill 1สะบัดหาง กดโจมตีปกติ กด skill 2พุ่ง และกด skill 2เพื่อชาร์จบอลเวทครับ ขอไปต่อคอมโบพื้นฐานรูปแบบร่างจิ้งจอก เริ่มจากกด skill 2พุ่งหาศัตรู กด skill 1สะบัดหาง กดโจมตีปกติ กด skill 3กลับร่าง และกด skill 2กับ skill 1เพื่อปิด damage ครับ ขอไปต่อเทคนิคการสังหาร Godseer ที่ไวที่สุดของเกมครับ เริ่มจากใช้ skill 1ร่างมนุษย์ให้โดนฮีโร่ศัตรูตั้งแต่ 2 ตัวเป็นต้นไป กด ultimate skill เพื่อกลายร่างเป็นจิ้งจอก กด skill 1สะบัดหาง และกดโจมตีปกติครับ
สุดยอด
นอกจากนี้เพื่อนๆสามารถใช้ flicker ในร่างมนุษย์เพื่อต่อ skill แบบนี้ หรือจะใช้เคลื่อนย้ายบอลเวทให้โดนง่ายขึ้นแบบไหนก็ดีหมดครับ สุดท้ายนี้การใช้ร่างจิ้งจอกวิ่งออกจากฐานจะวิ่งไวกว่าร่างมนุษย์นะขอรับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้
บ๊ายบายครับ